สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC พระเครื่องทุกท่านนะครับผม วันนี้พบกับโจแจนพระเครื่องนะครับ EP ที่ 475 ครับ ได้พระมาแบ่งปันพี่พี่ FC ครับ วันนี้ได้มาไม่เยอะนะครับ มาแบ่งปันนะครับ สนใจหรือชอบพระองค์ไหนนะครับ ก็โทรปิดโทรสอบถามกันได้นะครับผม มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาดูพระรายการแรกเลย พระรายการแรกผมนี่ฮะ ขอนำเสนอเลยนะครับ เป็นพระชัยล้มลุกนะครับ นี่ฮะ เนื้อนวะครับ นี่ ดูนะครับ เป็นเนื้อนวะโลหะ นี่ครับ เป็นเนื้อนวะหรือเนื้อแบบ เนี่ยหล่อทองผสมเก่าๆเงี้ยนี่ฮะเห็นไหม นี่นะครับ เป็นพระน่าจะย้อนยุคอะ แต่ไม่รู้ว่าที่ไหนสร้างนะครับ นี่ฮะต่อโค้ดด้วยนะครับ เนื้ออมเขียวสวยเลย เป็นหล่อโบราณ ดูนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ สวยงามมากครับ นี่ครับ พระดูง่ายสบายตานะ นี่หล่อโบราณเลย นี่ครับ พระชัย โอ้น่ารักมาก หล่อโบราณเงี้ยคราบขี้ดินเบ้า ชัดเจนครับ นี่ฮะ นี่ครับ ผมว่าน่าจะเป็นพระพิธีดีแน่นอนครับ เอา400นะครับ นี่ฮะ ขออนุญาตเปิด400เลย นี่ครับ เห็นไหม เป็นหล่อโบราณคลาสสิกมากรายการที่1นะครับ400 บาท ต่อไปรายการที่2อันนี้เป็น นี่ครับ รายการที่2เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่คือสมเด็จ น่าจะเป็นพระสมเด็จเกศบัวตูมนะครับ ตรงนี้มีการ หลุดล่อนออกไปนะครับ นี่ฮะ แต่ดูนี่ฮะเนื้อพระ เห็นไหมครับ เนื้อความเก่าคลาสสิกดี นี่ฮะ แล้วพลิกด้านข้างนะครับ โอ้โห ด้านหลังนะครับ นี่ฮะ คือ จะให้ดูความเป็นธรรมชาติขององค์พระครับ นี่ฮะ เนื้อมวลสาร นี่เห็นไหม นี่ฮะรายการที่2ครับ เอา350นะครับ นี่ฮะ เกศบัวตูมนะครับ350แหมรายการพระ นี่คือรายการที่2ครับ เนื้อสวยดีนะครับ นี่ฮะ350รายการที่2ต่อไปเป็นรายการที่3รายการที่3นี่เป็น พระเกจิ อันนี้เป็นรูปหล่อครับ รูปหล่อหลวงพ่ออะไรไม่แน่ใจครับ นี่ยังไม่รู้เลยครับนี่ฮะ นี่ฮะ หลวงพ่อขังหลวงพ่ออะไรเนี่ย นี่ฮะ เป็นหล่อโบราณ คราบดินเบ้าเดิมๆเลย นี่ครับ พลิกมาครับ เนี่ยอย่างเงี้ย แม่ถ้ารู้ที่นี่จะไปเลยครับเนี่ย แล้วมีจานด้วยเนี่ยการจานเขา นี่ฮะจานเป็นธรรมชาติมากดูนะครับ เห็นไหม อันนี้ไม่ทราบที่ นี่ฮะ นี่ครับเอา300ครับผมไม่ทราบที่นะครับรายการที่3ต่อไปรายการที่4รายการที่4เป็น อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองครับมันมีหลวงพ่อทองวัดราชโยธานี่ฮะ หลวงพ่อทองหลวงพ่อทองวัดเขากบหรือไม่รู้ว่าหลวงพ่อทองที่ไหนนะครับ พระออกพายเงินนะฮะพายเงินนี่มีร่องรอยครีมจับด้วยนะครับนี่ฮะ นะครับด้านหน้าเป็นหล่อเก่าเลย นี่ฮะ โอ้โห สุดยอดเลยครับความเก่าของเขานี่ร่องรอยช่อชนวนนะครับ นี่ฮะหล่อเก่านี้เอา450ครับหลวงพ่อทองนะฮะ นี่ครับทราบที่จัดเลยครับ หลวงพ่อทอง นี่นะครับ ดูนะครับ สวยจริง450อย่างเงี้ยน่าค้นหานะครับเพราะว่าพระดูง่ายครับผม ต่อไปรายการที่5ครับรายการที่5นี้ นี่ได้นี่มาครับ ได้พระปิดตานะครับนี่ฮะ พระปิดตา นี่ฮะหลังแบบนะครับอันนี้เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับดู ความเป็นเนื้อชินตะกั่วของเขาเนื้อตะกั่วเก่านะครับ นี่ฮะ ดูนะครับ ตะกั่วเก่าแล้วก็นี่เป็นหลังแบบครับเห็นไหม หลังแบบลึกมากครับนี่เห็นไหมครับแล้วนี่ร่องรอยช่อชนวนครับ นี่ครับเมื่อเทออกมาครับนี่ฮะ เป็นพระปิดตา หลังแบบเนื้อตะกั่วนะครับนี่คลาสสิกมากครับอุ้ย นี่นะครับ นี่นะครับเอา350ครับผมเนื้อตะกั่วครับพระเนื้อตะกั่วหลังแบบนี้เนี่ย เอา350ครับรายการที่5ครับต่อไปรายการที่6รายการที่6เป็น นี่ครับอันนี้ชินราช พระรูปหล่อชินราชเนื้อแบบคลาสสิกดีนะนี่เห็นไหม ดูนะครับ ดูด้านหลังนะครับเห็นไหม ก็จะเป็นแบบนี้ครับใต้ฐานไม่มีร่องรอยการตอกโค้งนะครับมีร่องรอยการแต่งตะไบครับนี่ฮะตะไบเก่าๆนะครับนี่ครับ เอา350นะครับชินราชนะครับ แต่เก่าย่นนี่นะเนื้อเขานี่ฮะคลาสสิกดี350รายการที่6นะครับต่อไปรายการที่7รายการที่7นี่เป็น นี่ฮะพระเนื้อ ผง คุกลักครับผงคุกลัก นี่ฮะเป็นสมเด็จ แบก นี่ฮะหนุมานแบกแท่นสมเด็จนะครับนี่ครับแล้วหลังยันใบพัดเลยนะครับนี่ทราบที่จัดไปเลยนะครับนี่ครับเป็นเนื้อผงคล้ายๆผงคุกลักหรือผงว่านนี่ครับ นี่เห็นไหมครับเนี่ยความเก่าเขานะครับ นี่คลาสสิกมากเลย อย่างเงี้ย เอาอันนี้เอา400นะครับนี่ขออนุญาตเปิด400นะเพราะเก่าจริงๆนี่ฮะเก่าได้ใจมากครับดูนะฮะ โอ้สุดยอดครับ400 บาทรายการที่7ต่อไปรายการที่8ที่8นี่เป็นนี่ฮะ พระสมเด็จวัดเกตนะครับพิมพ์วัดเกตเผานี้นะฮะร่องรอยการกระเทาะหลุดไปนี่ฮะนานแล้วครับดูเนื้อนะกลืนหมดแล้วฮะ นี่ฮะนานแล้วครับ คือเขาเรียกว่าเป็นพระ น่าจะ หลุดออกไปฮะนี่ฮะร่องรอยการ ฝน ขัดด้วยกระดาษทรายนะครับนี่ครับ แล้วดูด้านหน้าครับพระเห็นไหมครับเนื้อหาเขาดีมาก นี่ฮะ สภาพใช้เลย นี่ฮะ โอ้โหดู นี่ครับวัดเกตนะครับเนี่ยสภาพใช้อย่างเงี้ยแล้วสวยด้วยนะครับด้านหลังนะธรรมชาติเลยดูเนื้อนะครับเห็นไหม นี่ฮะ สวยเดิมๆครับนี่เห็นไหม เนี่ยผ้าอย่างเงี้ยดูนะฮะเนี่ย สไตล์ความเก่าธรรมชาตินี่ฮะ เห็นไหมอย่างเงี้ยน่าค้นหามากเลยดู ฐานนะครับ ถึงเป็นผ้าสภาพใช้แต่เนื้อได้สวยมากๆเลยดูนะฮะ นี่เอา400นะครับดูนะครับเห็นไหมแค่ มุมนิดเดียวนี้กระเทาะเก่าด้วยนะครับนี่ฮะ400 บาทรายการที่8วัดเกตนะครับวัดเกต ต่อไปรายการที่9อันนี้สมเด็จเขาเรียกสมเด็จเนื้อผงครับนี่ฮะดูเขาผสมมวลสารนะครับ เป็นพระที่ผสมมวลสารแบบจิตจ้าจัดจ้านมากเห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ย นี่ครับ เป็นพระเนื้อหาค่อนข้างแบบเก่าอ่ะแล้วพิมพ์ดีด้วยนะครับนี่ใครรู้ที่เนี่ยต้องจัดแล้วนะครับเนี่ย เก่าจริงๆดู คลาสสิกไหมครับนี่ครับ เนี่ยอย่างเงี้ย นี่ฮะเห็นไหมผมว่าต้องมีอายุอ่ะพระอย่างเงี้ย นี่ครับ เอา350ครับผมรายการที่9นะครับต่อไปรายการที่10ที่10เป็น อันนี้เป็นนี่ฮะหลวงน่าจะเป็นหลวงพ่อผาดครับ นี่ฮะ นี่ฮะเป็นหลวงพ่อผาดขี่เสือเป็นเนื้อดินนะฮะนี่ดินแล้วมีผงด้วยนะครับนี่อุดผงครับนี่ฮะจะให้เห็นความเก่า นี่ครับพระอาจจะสภาพใช้มามั่งครับนี่ฮะ เราดูนะครับ หลวงพ่อผาดนะครับเห็นไหม ดินเก่าจริงคลาสสิกนะฮะอย่างเงี้ยน่ารักมากเอา350ครับหลวงพ่อผาดนะครับ350รายการที่10นะครับต่อไปรายการที่11อันนี้เป็นพระชัยไพลีพระชัยไพลีเอา300ครับผม นี่ฮะขออนุญาตเปิดที่300ครับพระชัยไพลีนะครับ พระใช้มาจนแบบ ลื่นหมดแล้วนะครับนี่ฮะ น่ารักมากดูใบหน้าครับเห็นไหม นี่ฮะความเก่าล่ำบึกเลยนะฮะองค์เล็กๆนะครับแต่น่ารักดี เอา300ครับผมนี่ฮะพระชัย นี่ฮะหล่อโบราณพระชัย300 บาท ต่อไปรายการที่ 12อันนี้เป็นหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับ นี่ฮะพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวเนื้อชินนะครับเนื้อชินตะกั่ว นี่ฮะแก่ประหลอดครับ หายากครับไม่ค่อยเจอครับค่อนข้างที่จะพบน้อยครับนี่ฮะ เนื้ออย่างเงี้ยนี่ฮะเนื้ออย่างนี้ดูเป็นเนื้อเก่านะครับนี่เห็นไหม มีทองเก่าๆนี่แก่ประหลอดนะครับนี่ฮะ นี่ครับ เอาอันนี้เอา450นะครับนี่ฮะปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับนี่ฮะ เห็นไหม โอ้เก่าคลาสสิกมากแล้วน่ารักมากเนี่ยเขาพิมพ์ชลูดครับ น่ารักจริง450รายการที่12ต่อไปรายการที่13อันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับอันนี้สมเด็จผมไม่แน่ใจว่า เป็นพระสมเด็จ เนี่ย เอาเป็นว่าเป็นพระสมเด็จเนื้อหาเก่าดีกว่าครับ นี่ พระองค์นี้นะครับนี่ครับ เนื้อหาค่อนข้างเก่ามากแล้วพลิกมานะครับ พระองค์นี้พูดตรงๆเลยครับเนี่ยเจ้าของพระเนี่ยเขาบอกว่าเขาซ่อมมาครับเห็นไหมครับแทบจะไม่เห็นรอยซ่อมเลย นี่ฮะพระองค์นี้มีการซ่อมมาครับ นี่ฮะ แต่เนื้อหาเขานี่ปึกจริงๆดูนะครับ เห็นไหม โอ้ยเนื้อนี่ฮะร่องรอยการซ่อมนะครับนี่ครับ นี่ฮะ พูดกันตรงๆเลยนะครับนี่ครับไม่ปิดบังนะครับ นี่ฮะพระร่องรอยการซ่อมมา นี่ฮะดู ความเก่าแล้วแม่คลาสสิกจริงๆองค์นี้ เอา400แล้วกันครับซื้อศึกษาเนื้อนะครับนี่ฮะ ครับเนื้อแบบหนึกนุ่มจริงไง เนี่ย400 บาทครับรายการที่13ครับ ต่อไปรายการที่14เอานี่ฮะหลวงพ่อเงินครับหลวงพ่อเงินเอา300ครับผมนี่ฮะเนื้อเก่าๆเงี้ย300มีตาพระอินทร์ด้วย นี่ครับลึกๆนี่ฮะมอง พลิกใต้ฐานเห็นไหมร่องรอยการ แทงช่อชนวนนี่ครับ14ครับเอา300ครับผมนี่ครับค่อยๆดูนะครับนี่ฮะ300 บาท ปั๊บนี่ฮะรายการที่4ต่อไป15เป็น หลวงพ่อปานนะครับนี่ฮะขี่คุดเล็ก ขี่คุดเล็ก อันนี้อุดผงครับนี่ฮะชัดเจน พลิกนะครับนี่ฮะ นะครับ สวยเดิมเลยนะครับนี่พระ ดูครับมาดูดินนะครับนี่ฮะ ดินร่อนนะครับคราบ นี่น้ำหมากน้ำเมือกคราบความเก่าเขาเอานี่ฮะ อุดผงเดิมเลยนะครับ นี่ฮะขี่คุดเอา400ครับขี่คุดนะครับ นี่ขี่คุดสวยเดิมเลยขี่คุด คุดเล็กนะครับ นี่ฮะรายการที่15ครับ400 บาทคุดเล็ก ต่อไปรายการที่16 16นี่ครับผมได้นี่มา อันนี้ว่า นี่ครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ อันนี้เอา350แล้วกันครับนี่ฮะ350หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม องค์นี้ดูนะฮะเห็นไหม สวยเก่าคลาสสิก350รายการที่16นะครับนี่ฮะโอ้โหพระ เนี่ยธรรมชาติดีมากครับ350ครับ การที่16ต่อไปรายการที่17 17นี่เอาอันนี้เอา350กันแล้วกันครับนี่ฮะ นี่ครับ เป็นเหรียญหล่อครับเหรียญหล่อ โอ้โหเก่านะอันนี้ดูนี่ฮะ ลึกๆนี่เป็นหล่อโบราณเก่าจริงดูนะฮะดูเนื้ออมเขียวเลยนะครับนี่ครับพลิกด้านหลังนะครับนี่ครับเห็นไหมเนื้อเขาเนี่ยสวยจริง แม่ตรงนี้ครับนี่ฮะ นี่ครับเอา350ครับผมนี่ฮะ ต้องจัดแล้วครับเหรียญหล่อเก่าๆเนี่ย ต่อไปรายการที่18อันนี้เป็นปีลันเปลวเพลิงนะครับนี่ฮะ องค์เล็กๆน่ารักพระสภาพใช้ครับนี่ฮะ เห็นไหม เอา350ครับผมเปลวเพลิงเล็กนะฮะ นี่ฮะสวย สวยคลาสสิกดีน่ารักดีนะฮะ350แม่ ต้องจัดแล้วครับต่อไปรายการที่20ครับ อันนี้เป็นปกนะฮะปกนาคปกใบมะขามผมได้มานี่ฮะผมไม่ทราบที่จริงๆเนี่ยฮะได้มา ดูนะครับนี่ครับ เห็นไหม คือเขา เนี่ยนาคปกเนี่ยใครรู้ที่นะครับนี่ฮะแล้วพลิกมาปั๊บด้านหลังเรียบนะครับ ด้านหลังไม่มีอะไรด้านหลังเรียบธรรมชาติเลย ปกอย่างเงี้ยน่าจะเป็นพระเกจิค่อนข้างมีอายุครับนี่ฮะปกอย่างเงี้ยห้าองค์ครับ นี่ฮะ เอา550ครับ นี่ฮะคุ้มครับ5องค์550ทราบที่จัดไปครับนี่ฮะจำใบหน้านี่ฮะ เห็นไหมครับปกใบมะขาม550สวยเดิมๆเลยนะ นี่ฮะ รายการที่19ต่อไปรายการที่20อันนี้เป็นพิมพ์เดียวกันหมดเลยครับอันนั้นอีกคนละพิมพ์นะครับรายการที่20เนี่ยพิมพ์เดียวกันหมดเลย นี่นะฮะ ผมไม่รู้ว่ามีกี่องค์นะครับปก แล้วดูนะครับเป็นบล็อกแตกด้วยนี่ฮะบล็อกแตกเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวผมจะให้ดู สักองค์ครับนี่ฮะ เป็นปกพิมพ์เดียวกันหมดเลยนะครับนี่ฮะ เล็กมาก นี่ครับเห็นไหม นี่ครับเป็นอย่างนี้นะ ดูนะครับเห็นไหมจะเป็นบล็อกแตกตรงหน้าครับนี่ฮะปกเล็กๆน่ารักมากมีทั้งหมดกี่องค์ก็ไม่รู้นะครับ19องค์มั้งครับผมนับ น่าจะ19องค์ นี่นะฮะมีทั้งหมด19องค์ นี่ครับ19องค์นะครับ นี่ฮะ ปกใบมะขามเอา800ครับผม19องค์เนี่ยเอา800ครับนี่ฮะเนี่ย ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับปกใบมะขาม800บาทในการที่20นะครับ ต่อไปรายการที่21อันนี้เป็น พระสมเด็จนะครับนี่ฮะ21เป็นพระสมเด็จ ดูนะฮะ องค์นี้มองตรงว่าเนื้อจัดจ้านมาก เดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยนะครับ รายการที่21เป็นพระสมเด็จ สวยนะครับพระองค์นี้ นี่ครับเห็นไหม เนื้อเขานี่จัดจ้านมากดูเนื้อนะครับเห็นเนื้อมวลสารไหมครับเห็นไหมครับ นี่มีมวลสารดูนะครับเห็นไหม ดูนะครับ นี่ฮะ พลิกด้านข้างนะครับเห็นไหม ชัดเจนครับมวลสารเยอะมากๆแล้วดูฮะหลังปีเป็นธรรมชาติ ดูนะครับเห็นไหม นี่ฮะ โอ้โหดูด้านข้างนี้ฮะนี่เห็นไหม มีเม็ดมีความเก่าเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ นี่ดูฮะ โอ้สวยจริงพระองค์นี้นะฮะเอา400บาทนะครับรายการที่21 400ต่อไปรายการที่22เป็น อันนี้เป็น รูปหล่อนะครับนี่ฮะหลวงปู่วรพจน์ครับจังหวัดขอนแก่นนะนี่ฮะ วัดชุมพลนะครับ นี่ฮะจังหวัดขอนแก่นเป็นรูปหล่อขนาด1นิ้วนะครับแล้วหล่อเก่าหล่อโบราณด้วยฮะนิทานท่านด้วยนะครับหลวงปู่วรพจน์นะครับ นี่ฮะหลวงปู่วรพจน์เนี่ยวัดชุมพล เป็นหล่อเก่าเลย นี่ครับ โอ้โหอย่างเงี้ย ต้องจัดแล้วครับใต้ฐานนะครับฝังตะกรุดหนึ่งดอกอุดด้วยผงนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรจีวรหรือเปล่าครับนี่ฮะ ของหลวงปู่ครับหลวงปู่วรพจน์นะครับนี่ฮะพระดูง่ายๆคลาสสิกปู่วรพจน์ ขอนแก่นเอา550นะครับหลวงปู่วรพจน์นะครับนี่ฮะ สวยจริงๆพระอย่างเงี้ยนี่ฮะขอนแก่นนะครับพระวัดชุมพล นี่ฮะ นี่ครับหลวงปู่ไม่ธรรมดานะครับสามารถเหยียบรถ6ล้อกระดกได้นะครับนี่ฮะ หลวงปู่วรพจน์ครับ รายการที่22ครับ550ครับหลวงปู่วรพจน์รายการที่22ต่อไปรายการที่23นี่ฮะเป็นพระสมเด็จนะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่ พิมพ์อย่างนี้ผมว่าหน้าเนี่ยน่าค้นหาหน้าแบบ น่า ศึกษามากครับแล้วเนื้อเขาดีจริงๆอย่างเงี้ย เนี่ยเอา400ครับสมเด็จเนื้ออย่างเงี้ยเนี่ยพิมพ์เงี้ย เนื้ออย่างเงี้ยค้นหาได้แบบโอ้โห น่ารักจริงเอา400ครับรายการที่23ต่อไปรายการที่24อันนี้เป็นพระรูปเหมือนนะครับพระผงรูปเหมือนเก่าเก่า เก่ามากเลยฮะนี่ฮะความเก่าเขา นี่ฮะแล้วหลังเป็นใบไม้ครับเนี่ยใบไม้ไง เนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยนะความเก่าเนี่ย นี่ฮะ เก่าจริงๆนี่ครับ เห็นไหม เหมือนมีร่องรอยเหมือนใบไม้อยู่ข้างหลังแล้วก็นี่ฮะเนื้อผงเก่าๆเนี่ยดู คลาสสิกเอา400ครับผมอ่ะรายการที่24ครับ400 บาทต่อไปรายการที่25 25เป็นอันนี้พระชัยครับ พระชัยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยผมว่าน่าค้นหามากพระชัยตะเข็บ แล้วเนื้อเก่าๆเนี่ยอันนี้เอา450แล้วกันครับนี่พระชัยอย่างเงี้ยนะ450นี่ฮะเก่า นี่ครับ450ครับรายการที่25นะครับ ต่อไปรายการที่26นะครับอันนี้เป็น นี่ครับเป็นกะลาแกะนะฮะนี่เป็นน่าจะเป็นยุคของอาจารย์ปิ่นครับ นี่วัดศรีสะทองครับอาจารย์ปิ่นนะครับเป็นกะลาแกะ ดูนะฮะกะลาไม่ใช่ว่ากะลาใหม่นะครับกะลาเก่าครับออกกับดำแล้วนะครับดู ความเก่าเห็นไหมของกะลานี่ฮะ ไม่ธรรมดานะครับกะลาเงี้ยเนี่ยผมว่าเป็นจานปิ่นครับเพราะว่าหนึ่ง นี่ฮะการจานเห็นไหม เนี่ยจานเงี้ยเส้นเล็กนะครับไม่ใช่จานเส้นใหญ่จานเส้นเล็ก คือใช้เขาเรียกว่าเหล็กจานเนี่ยปลายแหลมๆเนี่ยจานแบบผิวเลยนะครับนี่ฮะเห็นไหม ผมว่าน่าจะเป็นจานปิ่นอ่ะวัดศรีสะทองนะครับ นี่ฮะ คลาสสิกมากๆแล้วเก่าจริงๆนะฮะไม่ใช่ว่าไม่เก่านะเนี่ย ราหูกับดำแล้วอันนี้เอา650แล้วนะครับราหูนะครับ650ต่อไปรายการที่ 28นี่ฮะ อันนี้หลุดจองนะครับเป็นพระสมเด็จ พิมพ์ฐานแซมครับองค์นี้นี่บอกตรงว่าดูง่ายสบายตาน่ารักมากครับเนี่ย เป็นพระที่ดูแบบน่ารักอ่ะ นี่ครับเอา550นะครับพร้อมตลับเลยกรอบอย่างเงี้ย สวยจริง550นะครับนี่ฮะ ฐานแซมยังไงก็ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับรายการที่27ต่อไปรายการที่28อันนี้เป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับนี่ครับขี้ตา อย่างเงี้ยต้องจัดแล้วครับดูริ้วจีวรโค้งงอนดูเนื้อโลหะนะครับ นักแข้งแหลมธรรมชาติเลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับแล้วก็ นี่ฮะด้านหลัง เห็นไหมเนื้ออมเคี้ยวสวยเลยนะครับนี่ตะเข็บมีนะครับตะเข็บเห็นไหม ใต้ฐานชัดเจนครับ นี่ฮะ700 บาทครับผมขออนุญาตเปิดที่700นะครับ ต่อไปรายการที่ นี่ฮะ29ครับ29เป็นหลวงพ่อพรหมหล่อโบราณครับวันนี้ได้มาอีกองค์นึงครับอันนี้มาแบบสไตล์แบบเก่าปึ๊กเลย นี่ครับ เห็นไหม พระอย่างเงี้ยสวยน่ารักจริง แล้วเก่าบ้านๆเลยนะฮะนี่ครับ เนี่ยท่านเนี้ยเห็นไหมพระสภาพใช้มามั่งครับความ เก่าแล้วก็นี่ฮะ ร่องรอย คราบเหงื่อคราบไข่ติดนะครับนี่ฮะเป็นหล่อโบราณเก่าๆนี่เอา800ครับผมหล่อโบราณเก่าๆหลวงพ่อผมขออนุญาตเปิด800 บาทนะเก่าจริงนะฮะนี่ฮะเก่าจริง800นะครับรายการที่29ต่อไปรายการที่30อันนี้เป็นพระชัยหลวงปู่บุญนะครับนี่ฮะ ดูเนื้อเกินบริเวณตรงนี้ฮะเราดูความธรรมชาตินะครับนี่ฮะ ดูนะครับเราดูเสียนดูใบหน้านะครับ เราอยู่ในเลี่ยมอย่างเงี้ยเลี่ยมเก่าๆเนี่ยนี่ฮะ เห็นไหมเนื้อเกินเนี่ยหล่อแบบหล่อโบราณอะอย่างนี้ครับ นี่ชัดเจนเลยนะครับผ้าอย่างเงี้ยพระชัย หลวงปู่บุญครับ อย่างเงี้ยเอา800ครับผม นี่ฮะลองพิจารณาดูนะครับพระชัยหลวงปู่บุญ รายการที่30ต่อไปรายการที่31ที่เป็น พิมพ์ขี้ตาสามชายจีวรคว่ำครับนี่ฮะ คือผ้าก็สวยจริง แล้วล่ำบึกเลยผ้าอย่างเงี้ยผมว่า นี่ฮะน่าค้นหามากๆเลย น่าเก็บมากเนี่ยน่าเก็บน่าสะสมครับน่าใช้นะเนี่ย ผ้าอย่างเงี้ยคือธรรมชาติเขามีอยู่แล้ว องค์พระนี่ล่ำบึกเลยนะฮะแล้วดูความเก่า เนี่ย900ครับ นี่ฮะขออนุญาตเปิด900ต่อไปรายการสุดท้ายครับรายการที่32นะครับ นี่ฮะ นี่เป็นพิมพ์นิยมรายการสุดท้ายครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหม พิมพ์นิยมสวยจริงๆพระองค์นี้ดูนะฮะดูใบหน้านะครับเห็นไหม ดูคางแล้วดูตรงนี้ฮะลึกๆเห็นไหมครับคางลึกมาก แล้วดูนะฮะดูธรรมชาติเขา นี่ฮะเนื้อหาค่อนข้างที่จะแบบเก่าอ่ะอย่างนี้ครับเห็นไหม ปั๊บนี่ฮะ โอ้โหเนื้อแบบธรรมชาติจริงนี่ฮะ ใต้ฐานนะครับอันนี้เอา550นะครับรายการสุดท้ายนะครับนี่ฮะหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมสวยนะครับภาพนี้สวยจริง คลาสสิกดีนะฮะนี่ฮะ เอา550ครับรายการสุดท้ายก็ประมาณนี้ครับผม หากมีพี่ใดครับสนใจหรือชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับโทรมา ปิดโทรมาสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์ 0892141595 นะครับ วันนี้โจแจนพระเครื่องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ